พี่น้อง ราชบุรีเนี่ยปลูกได้เลยลำไยคริสตัลพี่น้อง ราชบุรีปลูกได้สบายเลย สบายเลยนะพี่น้อง ไม่มีอาการ เขาเรียกอะไร drop หรือว่าชะลอเลยนะ ออกยอดตามลำดับของมันเลยพี่น้อง ออกยอดตามลำดับ งามมากด้วยนะปลูกได้สบายเลยพี่น้อง ปลูกได้สบายนี่ขนาด อยู่กลางแดดแจ่มๆเลยนะเนี่ยพี่น้องดูกลางแดดแจ่มๆปลูกได้สบายเลยมันออกยอด จากเดิม ที่มีรอยขอบใบมงใบไม้อะไรพวกนี้ที่ตอนที่แรกที่ทำนะ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าที่เราจะเห็นว่ามี ขอบใบมงใบไม้เนี่ย ตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็นปุ๋ยน้ำแล้วอะ ทุกอย่าง เขียวปัดดูดีเลยนะพี่น้อง นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งเพราะคลิปที่แล้วผมทำคลิปให้พี่น้องดูไปแล้ว เรื่องที่ผมทำปุ๋ยถ่ายปุ๋ยน้ำมานะ เนี่ยพวกนี้แตกยอดหมดอะ แตกยอดใหม่หมดแล้วไม่มีรอยไหม้เหมือนของเก่านะไม่มีรอยไหม้แล้ว เพราะฉะนั้น พี่น้องราชบุรีปลูกได้สบายมาก เอามาปลูกได้เลย มาก็ ที่รอดตายออกมารอบนี้สวยแล้วนะพี่น้องสวยแล้วสวยแล้ว อย่างเงี้ยไม่ตายละ ไม่ตายแล้ว ออกยอดอย่างนี้แล้วก็ไม่ตายแล้วแข็งแรงละ นี่เลาะมานี่ไม่ใช่แล้วพี่น้อง จะพาพี่น้องมาอัปเดต ไอ้สุดยอดของความรวยนะ ทีแรกผมจะพาไปอัปเดต น้องมันเนี่ย น้องมันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย น้องมันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าตอนเช้าผมมาฟันใบกล้วยพี่น้องเห็นใบกล้วย ผมได้ยินเสียงลูกมันร้องนะ เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยพี่น้องมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย ตรงต้นกระถินตรงนั้นนะพี่น้อง ตรงต้นกระถินแถวนั้นนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ เมื่อเช้าผมมาฟันใบกล้วยเนี่ยลูกมันร้อง ลูกมันร้อง ผมก็เลยไม่เข้าใกล้ เพราะเดี๋ยวถ้าแม่มันตกใจปุ๊บบินออกไปหรืออะไรเนี่ยลูกมันจะบาดเจ็บ ก็เลยให้มาดูไอ้นี่พี่น้องหวยมันจะออกแล้ว ให้มาดูนี่ดีกว่า ดูนี่ ขี้เดชตีนเทวดานี่พี่น้องเห็นไหม ขี้เดชตีนเทวดานะพี่น้อง นี่ดูอันนี้ดีกว่า ตาดีได้ตาร้ายเสียนะพี่น้องมีสิทธิ์รวยนะนี่ บอกพี่น้องแล้วว่ามันขี้เดช ขึ้นไปบนฟ้าเห็นตีนเทวดานี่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  เดี๋ยวพี่น้องบอก ถ้ามันออก เขาเรียกอะไรฮะ ออกหวีเป็นขึ้นไปเป็น ชั้นชั้นเดขึ้นไปบนฟ้าแล้วพี่น้องเชย ธูปเทียนดอกไม้พวงมาลัยต้องมาแหละพี่น้อง <laughs> นี่แหละอันเนี้ยที่จะอัปเดตให้พี่น้องได้ดู ตาดีได้ตาร้ายเสียเด้อพี่น้องเด้อดูกันเอาเองเด้อ